เย็ดแม่ คืนนี้ได้แชมป์มาแล้วกู มึงทำเสียงนกเหว่าได้ ได้ ไหนมึงลองทำเสียงวัว วัวชน ขึ้นดังพันนั้นวัวชน เพื่อนแทงพุงอยู่เลยดิน แพ้อยู่ วัวอ้วนวัวหนังคลิงเด้อ ตึงมึงลองทำเสียงกุ้ง เสียงกุ้ง เสียงกุ้ง โอ๊ย โอ๊ย พี่ชัยขา พี่ชัยขา พี่ชัยปล่อยก่อนนะคะ พี่ชัยขา ไซ นี่ไอ้กุ้งเนี่ย แต่ว่าหลวงชัยพาไปอัดรถติดไอ้ริมควน มาแน่นก็อีโกรธ กบหยอกกันมั่ง หลวงชัยเราอยู่ร้อยตาย อ๋อ มึงร้องตะกูทำเสียงนกเหว่าไว้ ได้ แต๋วจ๋า กลับคืนบ้านนาเถิดนะขวัญพี่ แต๋วผิดพี่ให้อภัย เห็นใจพี่เถิดคนดี กลับมาคนดีพี่ยังต้องการ แล้วทำนกเหว่าตรงไหนดิน ทำนกเหว่าตรงไหน โอ้ เฮ้ย กูลืมไปเลยทอง เพลงนู้นแล้วนะ ตรงนั้น เอาไหม ตรง เอาไหม ย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำพรำ กบมันก็ร้อง กบบ้านแม่มึงร้องทุกเว้า กูไม่ได้ทำหายแล้วกูก็ได้ เหนื่อยแล้ววะ สักเพลงทีเดียว สักเพลง ไอ้โผล่สักเพลง เอาสักเพลง เพลงอะไรดีวะ ร้องไม่ไก่โทกกูน่ะอยู่ <coughs> เดี๋ยว ไม่ต้องเลยนะ ใบงานเอาเลย ผมขึ้นเอง เลิกก่อนเพลง แอม สักเพลงที่ มึงอย่าแคบแรกกูร้องเพลงช้างกับเพลงไปหาต่อเดียว ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงดินโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้าง มันมีแต่ฟางและรวงข้าว เห็นเขียวที่เกี่ยวอยู่เหน็บหนาว เล่นเหงาใจเราสะท้อน ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ ข้าเคยหว่านดำ ฤดูฝนพรำหน้าก่อน แต่มาเดี๋ยวนี้ฤดีข้าแสนจะสะท้อน ว่าไรคู่ที่เคียงหมอน ทิ้งให้เรานอนระกำ
รอยไถเอ๋ย ข้าเคยไถถาก เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจาก ฝากให้เป็นรอยไถช้ำ รอยไถใหม่ ทิ้งรอยไถเก่าระกำ อกใครใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไถแปร ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนาน ข้าเองสุดเหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเรียมเอ๋ย ข้าคงตายแน่ ถ้าไถไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะรอยมันแปรเสียแล้วเรียมเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เต้นมั่งแหละน้อง เต้นเปรตก็เปรตแท้
รอยไถเอ๋ย ข้าเคยไถถาก เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจาก ฝากให้เป็นรอยไถช้ำ รอยไถใหม่ ทิ้งรอยไถเก่าระกำ อกใครใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไถแปร ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนาน ข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเรียมเอ๋ย ข้าคงตายแน่ ถ้าไถไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะรอยมันแปรเสียแล้วเรียมเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือดังๆ หน่อยครับ ใช่แต่ก็ตบมือ คุยแล้วอย่างกี่คนนี่ ครับ เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงปรบมือ เปลี่ยนเป็นใบร้อยแหกๆ ก็ได้นะครับ ได้แล้ว ทอง เวลาเที่ยงกันแล้ว เอ็นดูน้องศรนรินทร์ สินนารายณ์
อะไรครับ ขอเชิญฟ้าชายสองพระองค์เสด็จเลยครับ เพราะตอนนี้ครับมันเวลาเที่ยงวันแล้ว โอ้ แล้วตอนเที่ยงวันเราจะพรากจากใต้ไม้ ตอนเที่ยงวันเราจะพรากจากใต้ไม้ ตะวันบ่ายก็ย่องย่างก้าวสู่กลางไพศาล ชวนเมืองทองสองนายพาไกลพลัน จะตั้งไว้พระหิมวัน จะนาราพันเป็นนิยาย ก็จะนาราพันนิยาย จะตั้งไว้ในหิมวัน จะนาราพันนิยายนะน้อง ณ ภูเขาลำเนาไพร ที่นี่ภูเขาอัสดง ภาพที่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องก็คือนางยักษ์กาลมัก นางยักษ์กาลมักอาศัยอยู่ในป่านี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วล่ะครับ ทุกๆ วันตอนเช้านางจะออกไปล่าสัตว์ และจะหาชายมนุษย์เพื่อมาทำผัว วันนี้นางจะพบหรือจะเจอใครหรือไม่ ให้พี่น้องติดตามชมจากเราชาวคณะต่อไปเลยครับ และจะเข้ากับกาลมักนางมารา นางมารา จ คราวก่อนนางกาลมักนางมาราอยู่เคหะถ้ำใหญ่ ไกลบ้านคน กายกายานวลน้องนางดากแถวคลองบ่อ ผมงอดงอคุดคู้ออกคน กายกายานวลนางดูปีกล ไปหน้าย่อนเลี้ยยาวเท้าจอบแจก หน้าควันช่อนโคลนแคลนงอนแงนแงก เกี้ยวไม่เหล็กตุ่มโตดักเท้าเก้าโคทึก ตายรอนลังกูดูพิลึก เล็บคดคึกเหมือนยางเล็บเอราคด กายกายาของนางพ้นกำหนดใจระทดจิตระคาย ไม่มีใจจะโกรธ อีมาราเดินทางจากไพร หาโคทึกเคี้ยวกินจนสิ้นปอด จะหาชายให้ตลอด ถ้าไม่จอดจะไม่มาเคหายักษ์ เป็นเทศเป็นแขกเป็นมอญมันเป็นลาว ถ้ามันยังบ่าวบ่าวกูสมัคร ตักน้ำใส่อ่างล้างหน้ายักษ์จิกขา ตักสาดสีก็ยีเช็ดยีเช็ด นำถุงน่องกับรองเท้าเข้ามาใส่ ดูวิไลจัดสิ้นไว้พร้อมเสร็จ โอ้ ผ้าห่มดมไม่หลอไม่เล็ด พอตี 11 กว่าๆ ไปเจอหน้าสองชาย พอไปเจอหน้าสองชาย โอ้เฮ้ย มนุษย์เล็กๆ พวกนี้มากันจากไหนกันวะ ฮะ ไม่รู้ว่าเทพเจ้า หรือมนุษย์ผู้ชายที่ไหน วันนี้กูจะเอาทำผัวเสียได้ วาสนาของกูแล้ว อีกาลมักเอ้ย <laughs> พอแล้วเจอมนุษย์ แล้วรู้ว่ามึงกันนะ และเจอมนุษย์พบมนุษย์หยุดจังหวัด บ่ทราบสัตว์จากเครื่องทรงแต่ไม่รู้ว่าองค์ไหน อีมารามาเจอชายเสียแล้วใหญ่ วันนี้ใหญ่จะจับคู่เป็นคู่นอน วาสนาของอีกาลมักมันไม่สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้หรอก มาเจอมนุษย์ตั้งสี่คน ไอ้สองคนนู้นน่ะอยู่น่ารักน่ากอดชิบเป๋ง แต่ไอ้สองตัวนี้ไม่รู้ว่าสัตว์หรืออะไรกันแน่ ไอ้ตัวหนึ่งอยู่เหมือนจระเข้ ไอ้ตัวหนึ่งอยู่เหมือนเพชรวา วันนี้กูจะเอามาเป็นผัวกูเสียได้
เสียงไรตอง เสียงไรตอง เสียงอับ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  ถ้าคนก็ไม่ตกกบไม่ร้องหรอก
โอ้ บังเบลนี่มึง แต่ควังงูควังนี่ควังหัน โอ้ บังเบล กูไม่ได้ยินสักที เดี๋ยวดังอับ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  กูได้ยินแต่เสียงหมานี่ งั้นแหละ พอกูแหลงดังขึ้นเลยแล้ว นี่สินนารายณ์ เราเดินทางกันมาก็ยังไม่พบทางออก ยังไม่พบสำนักตาพระครู ใช่แล้วครับพี่ศรนรินทร์ เราเดินกันจนเมื่อยกันหมดแล้วก็ยังไม่เจอสำนักตาพระครู นั่นแหละน้อง เราคงหมดวาสนาเพียงแค่นี้แล้ว โอ้ พระศรนรินทร์ พระสินนารายณ์ ราชกุมารในนครศรีรัตนาประเทศ วันนี้กูจะเอามาทำผัวเสียให้ได้ มันวาสนาของกูเสียแล้ว โอ้ย
บอกแล้วก็แล้วแต่วาสนา
ไอ้ไรนี่
ไม่รู้ก็ได้ยินเสียงกูดุงเพชรแหลมสิงห์ เป็นหวัดหน้า หวัดหน้า
ไม่ใช่นี่ อู้บังเบลนี่มึง กูไม่มีได้ยินเลย แต่ถ้ากูออกไปอย่างนี้อะ คงวิ่งกันป่าราบ แต่เอาละ วิชาอาคมกูจะจำแลงแปลงกายาให้เป็นมนุษย์สาว เพื่อจะไปหลอกล่อพระศรนรินทร์สินนารายณ์มาเป็นผัวของกูเสียได้ ในครั้งนั้นแล้วนางมารโอมงานประสานเวท และมนต์วิเศษดีนัก แล้วของนางยักษา ในจำนี้จะจำแลงแปลงกายา จะเป็นสาวชาวฟ้าดังหมายใจ อีนางมารจะโอมงานประสานเวทมนต์วิเศษดีนัก ของยักษี โอมจอจานชอชิง พลัดนางปลิงลงเหมือนหิ้งป่ามีว่าสามทียืนเป็นสาว แล้วออกมายืนเข้า กูจะจำแลงแปลงกายาในครั้งนี้ เป็นสาวชาวฟ้า เพื่อจะหลอกลวงพระศร นรินทร์ ศิลป์นารายณ์ โอ้โห
ก็เข้ามาใจ
แล้วเห็นสี่นายจะเดินทาง พอทั้งสี่คนไปข้างใน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันชื่ออัปสรสวรรค์ค่ะ เป็นหมดเกณฑ์สวรรค์ เทวดาสาปลงมา เพื่อให้คอยเคียงคู่อยู่ที่นี่อะ พี่ทั้งสองคนชื่ออะไรกันเลยจ๊ะ
พี่นี่ศรนรินทร์ ผมศิลป์นารายณ์ เอาละ ผมยอดทองครับ
เย็ดแม่ พอได้เห็นหญิงแล้วตาโหลขาว่า
<laughs> น้องสาวคนสวย แม่ผมมวยผมตัดเสาจุย ปัดรุยรุย ปัดรุยรุย ปัดรุย ละลาลม ไม่ทราบว่าน้องสาวมาจากไหนล่ะน้อง มีแฟนหรือยังล่ะครับ ขอเฟซได้ไหม ขอไลน์ได้ไหมล่ะครับ น้องไปกับพี่ไหม พี่จะพาไปเที่ยวตลาดควนหนุน ไปไหมน้อง ไปแลหลาดนัด เดี๋ยวพี่จะซื้อพร้า
พร้าหรือคะ
ไม่ใช่พร้าเลยน้อง ปลานี่ ปลา ปลา รู้จักไหม ปลา ปลา
ไม่เข้าใจค่ะ
คือปลา น้องรู้จักปลาหลดไหมน้อง ปลาหลด ปลาหลด
<laughs> น้องไม่รู้จักหรอกค่ะ
ปลาหลดนี่มันโยคล้ายปลาทิงน้อง โยคล้ายปลาทิง แต่ตัวมันลายๆ มันยังเซ็ตเป็นเหียงอะน้อง มันยังเซ็ตเป็นเหียง เวลาโทกน้องเออ มันบาดหมูเจ็บ
ไม่เข้าใจหรอกค่ะ ไม่รู้จักปลาหลด ไม่รู้จักปลาทิง
และรู้จักดุกไหมน้อง ดุก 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 รู้จักไหมน้อง ดุก ดุก ดุก
ปลาอะไรนะคะ
ดุก ดุกอะนก ดุก มันโยคล้ายกับปลา มันโยคล้ายกันนะกับปลาทิง แต่มันยังเหียงสองข้างอะน้อง มันยังเหียงสองข้าง มันโยคล้ายๆ กับปลากางโคน
ไอ้เปรตไร
ไอ้ปลากางโคนมันคล้ายๆ กับกันเหลา มันรู้จักไหม มันโยตรงน้ำ ไอ้สัตว์เลนนี้มันโยน้ำจืดก็ได้ น้ำเค็มก็ได้ ส่วนมากมันจะโยแถวๆ เลน้อย แถวๆ ปากพระ แถวๆ ลำปำ มันต้องใช่เหรอ ปากกูก็ไงทอง ไอ้ยา รู้จักไหมน้อง รู้จักไหม ปลา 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 น้อง เฮ้ย เวียนหัวกูแล้ววะ
อีจีบหญิง เย็ดแม่ อีพาหญิงไปซื้อปลา
นายกก็ไปจีบปานนั้นแหละทอง เออ ก็ต้องเข้าไปแหลงหวานๆ แหลงหวานๆ กับน้ำผึ้งยวงนั่นแหละ เอ๊ะ เสียงแห้งจังกูเลย มาน้ำผึ้งยวง <laughs> น้องสาว อยากทราบว่าน้องสาวนี่มีแฟนแล้วหรือยัง ถ้าน้องสาวยังไม่มีแฟน หัวใจวังเวงเอกา เอาพี่ทองไปซุกลงที่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ได้ไหมน้อง <laughs> น้องสาวคนสวย มาประสานพันรบประสบปากเห็นน้องสาวน่ารัก
เหมือนกับหมาพุดเดิ้ล
เย็ดแม่ไม่ดังโยกับมึง ทำตัวสะกดบลอย เหยียดแตดแบบรู้ยี่แบบ อย่าด่าทอง อย่าด่า มึงว่าตัวกูทำตัวไปสะกดบลอยพันพรือ เหยียดแม่ขี้กัดเลย กัดหายโย ถ้าพวกกูจีบหญิงแล้วไม่อ้อนแหลงเรื่อง แหลงเรื่อง วันก่อนกูไปจีบสาวนู้นแต่เขาโพ เหยียดแตดแม่มกัด กูจะมาแหลงก้ารูปก้ารอย ไอ้เมืองว่า ไอ้ทองรัดดวงให้แล้วเว้ย เปรต โย หัวก้ามทูนแมวจีบหญิงเลย เด่น กูยังมีควาย เข้าใจไหม กูยังมีควาย เด่น กูยังมีควาย ควายแขก ไอ้ย่า ไอ้เมืองไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจภาษาวัยรุ่นกับว่ามีควาย อาด เอ้ย อะไรวะ เด่นเข้าใจเลยว่าอาด <laughs> อย่างนั้นเลยเด่น เออ ถึงวันเจอกัน ถึงว่าคราวมือคีย์บอร์ด มือคีย์บอร์ดก็อยากเจอพี่ตายกับอย่างนั้น เหลือดี ไม่ไกลได้เลยกับนักร้องที่ปานั่งรถเก๋ง อันนี้
ไอ้ทองแหละ ทำหน้าทำตา พอเห็นลูกสาวแม่เอ้ย หน้าแดงไข่ต้ม
ไอ้เนียนเมาเหล้าขาวเลยเด้อ ไม่ใช่ว่าเลย